ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วอ่ะ พี่จะขึ้นไปเป็นดาวที่สว่างที่สุดเลย พี่จะมองวีลงมาจากตรงนั้น วีต้องเข้มแข็งนะ อืม วีจะเข้มแข็งนะพี่ซัน
ร่างกายบอบช้ำหัวใจจกคำแส
ถ้าวีเสียใจ พี่ก็เดินออกมาตรงนี้
นระทมเจ็บ
พี่ก็จะมองวีจากตรงนั้น เข้าใจไหม
รักที่มีมายาวไกล ฝันที่มีที่ว่ากันก่อน เคยเป็นอย่างนั้น
ยาย วีพาหลานเขยมาด้วยนะ
วีมาแล้วค่ะ
อารัต รู้จะร้องทำไม
พรุ่งนี้ ก็ถึงวันเทวสมภพแล้วนะอาป๋า และโจกงอ่ะอีก็จะจากพวกเราไปแล้วอ่ะ
อย่าพูดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเดี๋ยวอากงจะไม่สบายใจ อีไม่จากไปไหนหรอก อากงจะอยู่กับพวกเราตลอดไป
จะขอวอนจากหัวใจที่โรยแรงและอ่อนลง ทุกที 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 ชาติไหน ฉันใด อยาก
พี่ซันเจ็บไหม
จะพบเธอ กล่องดวงใจที่ฉันได้เคยฝากไว้ นานเพียงใดยังเป็นเพียงเธอเสมอ ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู่ ไม่ว่ากี่เรื่องราว ร้อยพันจะผ่านพ้น คำว่ารักครั้งนี้จำต้องจากลา